สรุปแล้วเธอคนนั้นคือใครกันแน่ นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องโคตรหลอนครับใน The Ghost Radio ที่เพิ่งจะถูกนำมาเล่าหลังจากเกิดเหตุการณ์สดๆร้อนๆ พร้อมทั้งหลักฐานที่มีทั้งภาพและเสียง จากเรื่องอย่าเจอกันอีกเลยของคุณเบาะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่คุณเบาะมาเล่าประสบการณ์หลอนที่เกิดขึ้นกับตัวเองเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ เขามีอาชีพทำงานเป็นไรเดอร์รับส่งคนผ่านแอปพลิเคชัน และมักจะขับรถผ่านถนนเส้นเดิมทุกวันในช่วงตี 3มาเป็นเวลา 2 ปีแล้ว เหตุการณ์เริ่มต้นเมื่อคุณเบาะเจอกับอุบัติเหตุรถชนมอเตอร์ไซค์จนมีคนเสียชีวิต และคราบเลือดยังคงอยู่บนถนนนานนับเดือน หลังจากนั้นประมาณ 2 เดือนช่วงตี 3ในขณะที่จอดรถติดไฟแดงบริเวณใกล้กับจุดเกิดเหตุ เขารู้สึกเหมือนมีผู้หญิงคนหนึ่งมาแตะที่ข้อศอกแล้วพูดว่า พี่หนูกลัว พี่พาหนูไปที่สว่างด้วยได้ไหม ด้วยสัญชาตญาณของคนขับรถ เขาจึงให้เธอขึ้นมาซ้อนท้าย ระหว่างทางผู้หญิงคนนี้มีพฤติกรรมแปลกๆ พูดจาสับสน บางครั้งบอกกลัวผี บางครั้งก็พูดคุยเหมือนคนปกติ เมื่อคุณเบาะลองหันไปมองกระจกหลัง เขาเห็นใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นมาแนบติดกับกล้องที่หมวกกันน็อกของตัวเอง ซึ่งคุณเบาะได้ส่งภาพนี้ให้ทางรายการและเผยแพร่ใน TikTok ของตัวเองด้วย เหตุการณ์น่ากลัวยิ่งขึ้นเมื่อผู้หญิงคนนั้นชี้ไปยังจุดหนึ่งและพูดถึงเด็กน้อยจูออนน่ารัก ซึ่งคุณเบาะทราบภายหลังว่าเป็นจุดที่เพิ่งเคยเกิดอุบัติเหตุจนมีคนเสียชีวิตเมื่อ 2 เดือนที่แล้ว ตอนนั้นรู้สึกหวาดกลัวและพยายามขับรถให้ถึงจุดหมายโดยเร็วที่สุด เมื่อถึงจุดหมายคุณเบาะบอกผู้หญิงคนนั้นว่าไม่ให้ตามอีกแล้ว ก่อนที่จะรีบขี่รถไปโดยไม่หันกลับมามองอีก หลังจากนั้นคุณเบาะตัดสินใจดูไฟล์วิดีโอจากกล้องที่หมวกกันน็อก เขาพบว่าบางช่วงของการสนทนาในชีวิตจริงมีคนตอบ แต่ในคลิปวิดีโอไม่มีเสียงตอบ และบางช่วงก็เป็นภาษาที่ฟังไม่รู้เรื่อง เมื่อดูไฟล์จากกล้องหลัง เขายังพบว่าสีหน้าของผู้หญิงคนนั้นเปลี่ยนไป เมื่อเธอพูดประโยคที่ว่าหนูไปด้วย ใบหน้าของเธอยิ้มแย้มเบิกบานและคล้ายกับภาพที่เขาเห็นในกระจก นอกจากนี้แมวของคุณเบาะยังส่งเสียงร้องที่ประตูห้องทุกคืนเวลาประมาณ 3-4 ทุ่ม เหมือนมีคนมาหา เขาพยายามนึกย้อนว่าไปพูดอะไรทำให้ผู้หญิงคนนั้นตามมาหรือไม่ และพบว่าในคลิปตัวเองพูดประโยคที่ว่าแล้วเจอกันนะ ตอนที่ผู้หญิงคนนั้นลงจากรถ โดยที่ตัวเองก็ไม่รู้ตัว และเมื่อย้อนไปตรงจุดเกิดเหตุ ถามเพื่อนที่เกิดและโตในพื้นที่นั้นก็ยืนยันว่าไม่เคยเห็นผู้หญิงคนนี้มาก่อน ขณะที่พี่แจ็คก็จับสังเกตได้นะครับว่าเมื่อย้อนดูคลิปจากกล้องพบว่าเงาบนถนนขณะที่คุณเบาะขี่รถกับผู้หญิงคนนี้ ปรากฏว่าเธอไม่มีเงา เหมือนคุณเบาะกำลังขี่มาแค่คนเดียว
อากาศได้ไหม